เกมแค้นหักเหลี่ยมรัก บทที่ 54 ความจริงในใจที่ไม่เคยเผยออกมา เมื่อรับประทานอาหารค่ำเสร็จเรียบร้อยแล้ว ปนัสยาก็พาฟ้ากว้างขึ้นไปอาบน้ำและเข้านอน ในขณะที่ตินกับคุณชุมพล พากันย้ายไปนั่งที่ห้องพักผ่อน เพื่อดูข่าวภาคค่ำ และตินก็ยังนั่งทำงานไปพลางๆด้วย คุณชุมพลหันมองหน้าหลานชายอย่างครุ่นคิด ก่อนจะเอ่ยถามออกไปว่า ติน ตินเงยหน้าขึ้นมองสบตาผู้เป็นตา ก่อนจะขานรับคำ และรอฟังว่าผู้เป็นตาจะพูดอะไร ครับ ที่ตินไม่ยอมแต่งงานกับหนูยาย่า เพราะตินรักหนูนัทใช่ไหม คุณชุมพลเอ่ยถามหลานชาย เพราะอยากจะได้ยินจากปากของหลานชาย ถึงแม้ว่าท่านค่อนข้างจะมั่นใจว่าสิ่งที่ท่านคิดและคาดเดานั้นถูกต้อง ท่านเลี้ยงดูหลานชายเพียงคนเดียวมาตั้งแต่อ้อนแต่ออก ทำไมท่านจะไม่รู้ล่ะ ว่าหลานชายของท่านคิดอะไรในใจ ที่หลานชายของท่านบ่ายเบี่ยงการแต่งงานกับอารยาเรื่อยมา ก็เพราะว่ามีใครสักคนซุกซ่อนอยู่ในใจแล้วนั่นเอง แต่ท่านก็เพิ่งจะรู้และมั่นใจว่าเป็นปนัสยา เมื่อท่านได้เห็นสายตาที่หลานชายของท่านใช้มองปนัสยาในวันนี้ แต่ยังไงซะ ท่านก็ยังอยากจะได้ยินคำยืนยันจากปากของหลานชายเพียงคนเดียวของท่านอีกครั้ง และก็ไม่ใช่เพียงแค่คุณชุมพลเท่านั้นที่รอฟังคำตอบจากหลานชายอย่างตั้งใจ แต่ทว่ายังมีอีกคนที่ลงมาหาน้ำดื่ม เพราะรู้สึกกระหาย และบังเอิญเดินเข้ามาได้ยินพอดี จึงหยุดยืนแอบฟังอยู่ที่หน้าห้องพักผ่อน เพราะได้ยินชื่อของตัวเองนั่นเอง และตอนนี้ก็รุ้นรอฟังคำตอบจนแทบลืมหายใจเลยทีเดียว ครับ ผมรักนัท ตินตอบคำถามของผู้เป็นตาไปตามความรู้สึกที่อยู่ในใจ กว่าที่เขาจะรู้ว่าเขารักปนัสยา ก็สายไปเสียแล้ว ตอนที่มีเธออยู่ เขาไม่รู้ตัวเลยว่าเขาตกหลุมรักเธอเข้าให้แล้ว กว่าจะรู้ตัว ก็ดูเหมือนว่าจะสายไป เพราะเธอจากเขาไปแล้ว แต่เขาสัญญาว่าต่อจากนี้ไป เขาจะไม่ปล่อยให้เธอจากเขาไปไหนอีกแล้ว เธอจะต้องอยู่เคียงข้างเขาตลอดไป ในฐานะภรรยาและแม่ของลูก ตั้งแต่เมื่อไหร่ คุณชุมพลเอ่ยถามหลานชายอย่างสงสัยและใคร่รู้ ไม่รู้เหมือนกันครับ มารู้ตัวอีกที ผมก็รักนัดเข้าให้แล้ว ตินบอกผู้เป็นตาไปตามตรง เพราะไม่มีเหตุผลที่ต้องปิดบัง แล้วบอกหนูนัดหรือยังล่ะ คุณชุมพลเอ่ยถามหลานชาย แต่ก็พอจะเดาได้ว่าหลานชายน่าจะยังไม่ได้บอกกับปนัสยา ปนัสยาจึงยังไม่ยอมญาติดีกับหลานชายของท่านเลย ยังครับ ตินตอบ แล้วทำไมถึงไม่บอกล่ะ คุณชุมพลย้อนถามหลานชายอย่างสงสัย ตินเงียบ บอกสิ เพราะถ้าหนูนัดรู้ว่าตินรักหนูนัด อะไรอะไรมันอาจจะดีขึ้นกว่าที่เป็นอยู่นี้ก็ได้นะกงว่า คุณชุมพลให้คำแนะนำหลานชาย เพราะอยากจะให้หลานชายมีความสุขกับคนที่รักเสียที หลังจากที่ต้องพลัดพรากจากกันมานาน ฟ้ากว้างเองก็จะได้อยู่พร้อมหน้าพร้อมตาพ่อแม่ ไม่ใช่พ่อไปทาง แม่ไปทางอย่างนี้ คุณชุมพลบอกหลานชาย ตินก็รู้ไม่ใช่หรือว่า เด็กที่ขาดพ่อหรือแม่ไปน่ะเป็นยังไง คุณชุมพลย้อนถามหลานชายให้ได้คิด เพราะถึงแม้ว่าท่านและภรรยาจะรักและเลี้ยงดูหลานชายเพียงคนเดียวที่ต้องกำพร้ามารดาตั้งแต่ยังเล็กมาเป็นอย่างดี แต่ท่านกับภรรยาก็ไม่อาจทดแทนความรักที่หลานชายของท่านควรจะได้รับจากบิดาและมารดาได้ ทั้งๆที่บิดาของหลานชายยังมีชีวิตอยู่ แต่ไม่เคยมาสนใจใยดีหลานชายของท่านเลย ท่านผิดเองที่บังคับให้ไตรภพมาแต่งงานกับบุตรสาวของท่าน ไม่เช่นนั้น ท่านก็คงจะไม่ต้องสูญเสียบุตรสาวไป และหลานชายของท่านก็อาจจะไม่ต้องกำพร้าแม่ตั้งแต่เล็กอย่างนี้ก็เป็นได้ ท่านกับภรรยาจึงพยายามทดแทนให้หลานชายเพียงคนเดียวทุกอย่าง ไม่ว่าจะความรักหรือสิ่งของ เพราะท่านกับภรรยาไม่อยากให้หลานชายรู้สึกขาด เพราะแค่ขาดแม่ก็แย่อยู่แล้ว พ่อยังไม่มาเหลียวแลอีก มีพ่อก็เหมือนไม่มี และท่านกับภรรยาก็ไม่คิดที่จะบังคับให้หลานชายแต่งงานกับใครอีก เพราะกลัวว่าประวัติศาสตร์จะซ้ำรอยให้ต้องเสียใจอีกครั้ง ครับ ตินรู้ดีว่าเด็กที่ขาดแม่และพ่อที่มี ก็เหมือนไม่มีนั้นเป็นอย่างไร ถึงแม้ว่าคุณตาและคุณยายของเขาจะพยายามชดเชยให้เขาทุกอย่าง ทั้งความรักและความอบอุ่น แต่ก็ไม่อาจที่จะทดแทนได้ เขายังโหยหาความรักและความอบอุ่นจากบิดาและมารดาตลอดเวลา ทั้งๆที่รู้ว่ามันเป็นไปไม่ได้ เพราะมารดาจากเขาไปแล้ว ส่วนบิดาก็ไม่เคยมาเหลียวแลเขาเลย ท่านคงลืมไปแล้วด้วยซ้ำว่ายังมีเขาเป็นลูกชายอีกคน แล้วก็อย่าลืมเคลียร์ตัวเองเรื่องหนูยาย่าด้วย คุณชุมพลบอกหลานชายอย่างห่วงใย กงก็รู้ว่ามันไม่มีอะไร เข้าใจผิดกันไปเองทั้งนั้น ถ้าผมรักยาย่า ผมก็คงจะแต่งงานกับเขาไปนานแล้วล่ะครับ ตินบอกพร้อมให้เหตุผล กงรู้ แต่คนอื่นเขาไม่รู้ด้วยนี่นา จัดการซะให้เรียบร้อย หนูนัดจะได้ไม่แคลงใจ และอะไรอะไรมันก็อาจจะดีกว่าที่เป็นอยู่นี้ก็ได้ คุณชุมพลบอกและแนะนำหลานชาย ครับ ตินรับคำ ในขณะที่ปนัสยาได้ยินเสียงฝีเท้าคนเดินใกล้เข้ามา จึงรีบเดินผ่าจากไป เพราะไม่อยากให้ใครเห็น ปนัสยาทอดตัวลงนอนบนเตียง เคียงข้างบุตรชาย ที่นอนหลับสนิทไปนานแล้ว และหอมแก้มเนียนใสของบุตรชายเบาๆอย่างแสนรัก ในขณะที่ประตูห้องถูกเปิดเข้ามา ปนัสยาจึงหันมองไปยังประตู ทั้งๆที่ไม่ต้องดูก็รู้ว่าต้องเป็นติน ดวงตาคู่หวานวูบไหว เมื่อสายตาสบเข้ากับสายตาคู่คมโดยบังเอิญ คำสนทนาของเขากับคุณตาของเขาในห้องพักผ่อน ดังก้องขึ้นในโสตประสาทอีกครั้ง ตินเดินสาวเท้าเข้าไปยังเตียงนอนหลังใหญ่ ที่ตั้งเด่นอยู่กลางห้อง ปนัสยาไม่ยอมไปพักที่บ้านพักส่วนตัวของเขา เขาจึงต้องมานอนค้างที่คฤหาสน์วรารมณ์ ปนัสยารีบวางศีรษะลงบนหมอนใบใหญ่ และปิดเปลือกตาลงอย่างว่องไว ในขณะที่ตินเดินสาวเท้าเข้ามาทรุดตัวลงนั่งบนเตียงอีกด้านหนึ่ง ชายหนุ่มก้มลงไปหอมแก้มเนียนใสของบุตรชาย ที่นอนคว่ำหลับสนิทอยู่บนเตียงเบาๆ เพราะกลัวว่าเจ้าตัวน้อยจะตื่นขึ้นมาอาละวาด และก็ไม่ลืมที่จะหอมแก้มเนียนใสของแม่ของลูกด้วย ฝันดีนะครับ ตินกระซิบบอกคนที่เพิ่งจะปิดเปลือกตาลงเมื่อครู่นี้เบาๆ เพราะรู้ว่าเธอยังไม่หลับ ใครล่ะจะนอนหลับได้เร็วขนาดนั้น หัวใจดวงน้อยของปนัสยาไหววูบอีกครั้ง เมื่อได้รับสัมผัสที่เธอรู้สึกได้ถึงความรักที่เขาส่งผ่านมาให้ ใบหน้าแดงซ่านอย่างไม่รู้ตัว ดีนะที่แสงไฟภายในห้องถูกปิดไปแล้ว เหลือเพียงแค่โคมไฟที่ตั้งวางอยู่บนโต๊ะตัวเล็กข้างเตียงเท่านั้น ที่ยังถูกเปิดเพื่อให้แสงสว่างอยู่ ภายในห้องจึงค่อนข้างจะมืดสลัว ตินที่ยังทอดสายตามองปนัสยาด้วยสายตาอ่อนโยนระคนรักใคร่ จึงไม่เห็นว่าพวงแก้มเนียนใสของปนัสยานั้นแดงระเรื่อเลยทีเดียว เสียงเพลงเรียกเข้าที่ดังขึ้นอย่างต่อเนื่อง ปลุกให้อารยาตื่นลืมตาขึ้นมาอย่างเกียจคร้าน และพาลโกรธถึงคนที่โทรเข้ามา ซึ่งยังไม่รู้เลยว่าเป็นใคร มือเรียวเอื้อมไปควานหาโทรศัพท์มือถือ ที่วางอยู่บนโต๊ะตัวเตี้ยที่ตั้งวางอยู่ข้างเตียง เมื่อพบก็หยิบมาโดยที่ยังนอนอยู่ ไม่ได้ลุกขึ้นมานั่ง กดรับสาย เมื่อเห็นว่าเป็นเพื่อนสนิทโทรมา โทรมาทำไมแต่เช้ายายอ้อย บ้านแกไฟไหม้หรือไงฮะ อารยาแหวลั่น เพราะยังนอนไม่เต็มอิ่ม เธอเพิ่งจะนอนได้เพียงแค่2 ชั่วโมงกว่าๆเท่านั้น เกิดเรื่องใหญ่แล้วแก ยมนาบอกเพื่อน หัวคิ้วเรียวของอารยาขมวดมุ่นอย่างสงสัย แต่ความรู้สึกไม่พอใจก็ยังไม่จางหายไป เรื่องอะไรของแก อารยาย้อนถามเพื่อน มีคลิปแกหลุดออกมาว่ะ ยมนาบอกเพื่อน คลิปอะไร อารยาถามต่อ ก็คลิปโป๊น่ะสิ ยมนาบอก คลิปโป๊ อารยาร้องลั่นอย่างตกอกตกใจ พลางผุดลุกขึ้นนั่งทันที ใช่ คลิปโป๊ ยมนายืนยันให้เพื่อนมั่นใจว่าไม่ได้หูฝาดไป เธอเองก็ไม่อยากจะเชื่อเหมือนกัน ว่าเพื่อนรักอย่างอารยาที่ทำตัวดี มีความเป็นกุลสตรีทุกกระเบียดนิ้วนั้น จะทำตัวราวกับโสเภณียามเมื่ออยู่บนเตียงนอนกับผู้ชาย ที่ไม่ใช่คนรัก ซึ่งกำลังจะแต่งงานกันในเร็ววันนี้ เธอเข้าใจมาโดยตลอด ว่าอารยาคบหาอยู่กับตินเพียงคนเดียว แต่เปล่าเลย อารยากลับมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งกับผู้ชายอีกคน ซึ่งเธอและผู้คนในแวดวงสังคมต่างก็รู้จักดี เพราะอยู่ในแวดวงสังคมเดียวกัน มันคงจะไม่ผิด ถ้าผู้ชายคนนั้นไม่มีภรรยาอยู่แล้ว ไม่จริง เป็นไปไม่ได้ อารยาไม่เชื่อว่าจะมีคลิปของเธอหลุดออกมา เพราะว่าเธอไม่เคยถ่ายเก็บไว้ และวิทยวัฒน์เองก็ไม่น่าจะถ่ายเก็บเอาไว้เหมือนกัน เนื่องจากเขามีภรรยาอยู่แล้ว เธอกับเขาแอบลอบมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งต่อกันมากว่า6 ปี ก่อนที่เขาจะแต่งงานเสียอีก เขาเพิ่งแต่งงานได้เพียงแค่2 ปีกว่าเท่านั้น แต่ถึงแม้ว่าเขาจะแต่งงานแล้ว แต่เมื่อความต้องการของเธอกับเขาถูกต้องตรงกัน คือไม่เปิดเผยและไม่ผูกมัด เธอกับเขาจึงลักลอบมีความสัมพันธ์อันลึกซึ้งต่อกันเรื่อยมา เธอเป็นคน มีชีวิตจิตใจ และความต้องการ เมื่อตินไม่ยอมตอบสนองความต้องการให้เธอ เธอก็ต้องไปหาคนอื่นสิจริงไหม แต่เธอก็ไม่คิดจะเปลี่ยนใจหรอกนะ ยังไงซะ เจ้าบ่าวของเธอก็จะต้องเป็นติน เพราะเขาเหมาะสมกับเธอที่สุดแล้ว เพราะถึงแม้ว่าวิทยวัฒน์จะปรนเปรอความสุขให้เธอได้อย่างถึงอกถึงใจ แต่ทว่าฐานะของเขาก็ไม่ได้ดีเท่าติน เธอจึงไม่เคยคิดที่จะจริงจังกับเขา สำหรับเธอแล้ว เขาเป็นได้เพียงแค่เพื่อนแก้เหงา เพราะตัวจริงของเธอจะต้องเป็นตินวลาลมเพียงคนเดียวเท่านั้น แต่มันก็เป็นไปแล้วล่ะแก ไม่เชื่อก็เปิดดูสิ ยมนาบอกเพื่อน แค่นี้ก่อนนะ อารยาบอกก่อนจะวางสายลง และลุกเดินไปหยิบแท็บเล็ตมาเปิดดูคลิปที่เพื่อนว่าทันที ในขณะที่วิทยวัฒน์กำลังนั่งอ่านข่าวเช้าของตัวเขาเองกับอารยาอย่างมีความสุข เขาเป็นคนนำคลิปไปโพสต์ลงอินเทอร์เน็ตเอง เพราะเขารู้มาว่าครอบครัวของอารยานั้นหัวโบราณมาก และก็ยังเป็นห่วงชื่อเสียงมากกว่าสิ่งอื่นใด เมื่อเธอปฏิเสธที่จะแต่งงานกับเขา ในขณะที่เขาต้องการแต่งงานกับเธอเพื่อพยุงฐานะ เขาจึงต้องทำเช่นนี้ เขาเป็นผู้ชายไม่มีอะไรเสียหายอยู่แล้ว และภรรยาของเขาก็เข้าใจดี เธอเป็นคนแนะนำให้เขาใช้แผนนี้ เพราะไม่เช่นนั้น ทั้งบ้าน ทั้งบริษัท ได้ถูกขายทอดตลาดเพื่อชดใช้หนี้สินเป็นแน่ ขอโทษนะยาย่า แต่ผมมีความจำเป็นจริงๆ วิทยวัฒน์เอ่ยขอโทษอารยาในใจ โดยที่เขาไม่ได้รู้สึกผิดเลยสักนิด กับสิ่งที่เขาได้ทำลงไป เพราะถ้าเขาไม่ทำ เขาต้องล้มละลายแน่ๆ ซึ่งเขารับไม่ได้ ฝากกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องนิยายรักมักเนด้วยนะคะ